ครับพี่น้องทางช่อง
จ้า สวัสดีจ้า
เจาะปากนะครับ เอามาพบกับน้าวุ้ยอีกคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมครับ ถามคลิปที่สองลองมาอีก บัดนี้สิมาถามมาสัมภาษณ์เรื่องความรัก บัดนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งมาได้เป็นสะใภ้คนไทย จั่งใดจั่งได้มาได้ผัวคนไทย จั่งใดมาอยู่พี้นะครับ
โอ้ อันตอนนั้นเป็นสาวเนาะ อายุ 21 ไปทำงานอยู่เมืองไต้หวัน เฮาก็เว้าภาษาเพิ่นบ่เป็นแม่นบ่ แต่ว่าอันแฟนเนี่ยเป็นคนสอนงาน
น้ามุ้ย
แม่น
น้ามุ้ยลาวก็ไปเฮ็ดอยู่ ลาวก็ไป
แฟนไปก่อน อยู่โรงงานก่อน
คือยังเคยติดต่อกันก่อนหน้านั้นบ่ บ่
ไม่ ไม่
คือไปเห็นกันอยู่หั่นเลย
เออ เห็นกันอยู่หั่น เพิ่นก็มาสอนงาน สอนว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซั้น ก็แปลกอยู่ เว้ากันบ่รู้เรื่องดอก แต่ว่าสอนกันรู้เรื่องอยู่ คนเฮาเนาะ
เออ ลาวเว้าภาษาไทยนี่ติ
ลาวเว้าภาษาไต้หวัน
ติ เอา
เฮาก็เว้าภาษาไต้หวันบ่ทันเป็นเด้
ติ ไต้หวันมันเว้าจั่งใด
เดี๋ยวนี้ก็สิลืมเกือบหมดแล้วล่ะ
ติ
ตอนนั้นคบกันจั่งใดก็ลืมหมดแล้วล่ะเนี่ย
ติ
จำได้เด้อ เขาสอนงาน
เออ เออ
ภาษาบ่เข้าใจกัน แต่ว่าสอนงานกันได้
เป็นคุมเครื่องน่ะติ
แม่น สอนงานกันแล้ว อัน สอนไปสอนมาก็สิมักกันจั่งซั้นละ
<laughs> เพิ่นมาจีบว่าเถาะ เออ
มักกันก็เลยอันได้ลูกสามคนเนี่ย สิอยู่เฒ่าบัดนี้ตั๊ว ก็สิฮอดเฒ่าฮอดตายตั๊ว
บ่แม่น อัน คือมักกันอยู่พุ้นแล้ว บัดนี้จั่งใดลาวจั่งได้พามาพี้ ซั่นนี่ เว้าจั่งซี้
โอ้
เออ มักกันอยู่พุ้นล่ะ
มักกันแล้ว
คบกันจักเดือน จักวัน จักปี
เลยไปแต่ง
โอ้ โดนอยู่
เด้
มักกันบ่แม่นง่ายๆ 3 ปีแรกเลยบ่ทันได้มักกันดอก
เออ เออ
ปีที่สี่บ่ล่ะ
เด้ คือสอนงานสอนหยังกันไปเรื่อยๆ
จั่งสิมักกัน
ซะก่อน
จ้า ก็เลยสิมักกันมาที่นี่ อัน กลับบ้าน
ลาวเลยชวนมากลับมาไทย
บ่ เพิ่นนั่นต้องไปอยู่เมืองเวียดนาม เฮาเป็นแม่ญิงเนาะ ต้องขอแต่งอยู่หั่นก่อน
จั่งค่อยมาพี้ได้
ขอแต่งอยู่หั่นก่อน แล้วก็ทำเอกสารจั่งสิมาเมืองไทยได้
อ๋อ
ไปแต่งอยู่เวียดนาม
คือ แม่น เดี๋ยวนี้แล้วแสดงว่าหมู่อันตามอนี่ไปบ่ครับยายหมอน
บ่
คือพากันเฮ็ดเอาเลยอยู่พุ้นเลย
แม่น
จัดวิธีกันกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางพุ้นเลย
แต่งอยู่พุ้นเลย
แม่น แล้วว่าดองกับดองอะบ่ทันได้เห็นหน้ากันจักเทื่อ เว้ากันก็บ่รู้เรื่อง
<laughs>
มีแต่ได้ลูกสาวคือเจ้าเสย เดี๋ยวนี้ก็ได้หลานสามคน สำบายบัดยัง
<laughs> ดองก็เว้ากันบ่คุย
ก็แปลกอยู่เด้เนาะยา
เงินหมื่นเฮาทางเวียดนามได้ตั้งหลายหมื่นนี่ล่ะ
ได้อัน
แต่งจักบาทล่ะ เพิ่นแต่งหน้าจักบาท
เอ้า อันแต่งช่วงนั้นก็พอ 20,000 บ่แล้ว
เด้
20,000 น่ะนะย่า
ค่าหมูคือเฮ็ดหยัง
นั่นแล้วก็
เว้าเรื่องอันอยู่เวียดนามเพิ่นก็ เฮ็ดเป็นโต๊ะอันเรียบร้อยอยู่ บ่ว่าที่หมู บ่ว่าที่ไก่ บ่ว่าที่ซุแนว เออ หลายอย่างอยู่
มีงัว มีหยัง ฆ่างัว ฆ่างัวคือกันล่ะติ
เนื้องัวเนื้อควายมี แต่ว่าอันเขาบ่ได้ฆ่าเอง
โอ้
ทุกอย่างเขา ซื้อมา เขาสั่งนำตลาด บ่ได้ฆ่าเองคือบ้านเฮาเด้
เออ บัดนี้ได้ยินน้ามุ้ยว่าอัน ว่าอย่าฆ่าหมาเด้อ มันแม่นอีหลีบ่
งานแต่งนี่เขาบ่ได้มีหมาดอก
ติ จักแล้วได้ยินว่าทางเวียดนามเขากินหมาพะนะ
มันว่าบ่กินหมา
เออ บ่กินหมาอย่าฆ่าหมาเด้อพะนะ
เว้าเรื่องคนเวียดนามก็ชอบหมาอีหลี ล้วนซุมมักเหล้าแล้วก็มักหมาโลด
โอ้ ซุมกินเหล้านี่คือเอาหมามาแกล้ม
มันเข้ากันทะลากเลยเขาว่า
น้าเคยกินบ่
เอ้า ตะกี้ก็เคยกินเนาะ
ติ
บ้านเกิดเนาะ แต่ว่าแต่ฟัดมาเมืองไทยแล้วบ่แตะเลย กลับบ้านก็บ่แตะ
เอาอยู่ทางไทยนี่ยัง อันทางสกลเขาเจ้าก็ว่าเนื้อสวรรค์พุ้นเด้
เออ ก็คือสกลนี่ล่ะ
แต่ว่าแต่ฟัดมาเมืองไทยนี่ ย่าหมอนบ่พากินอันใดก็บ่กินอันนั้นเด้ล่ะ
ติ
สกลนั่น
เออ
คันบ่มีขาหมาห้อย เขาเจ้าบ่กินเด้
เออ
ผัวว่ากินหมาน่ะ ไปฮอดไสหมามันก็เห่า ก็เลย
ทางสกลนี่
ก็เลยบ่กินว่ะ
ติ
กลับบ้านนะเผื่อบ่กินเลยเด้
เออ น้ามุ้ยว่ากินหมา หมาก็เห่าติ
มันถืกกินพะนะ
เออ ผู้เฒ่าทางพี้เขาเจ้าว่าจั่งซั้นล่ะ วันนี้ก็เลยพากันอพยพมาจากแต่งกันแล้วอยู่หั่นก็เลยมาไทย
จ้า แต่งกันแล้วก็มาไทย มาไทยอัน
ปี 54 บ่
ปี 54 ปีน้ำท่วมนั่นล่ะ
2514 มาอยู่ไทยเนาะ
มาก็เฮ็ดอยู่ไทยก็งานผูกแขนก็บ่ใหญ่ดอก งานก็ธรรมดาเนาะย่า
เออ เฮาก็เอิ้นกันมานั่นล่ะ เห็นอยู่อีตาไปผูกแขน
บ่แม่นก็มีย่าแต่ย่า
อีพ่อใหญ่ไปตั๊ว
เออ ผูกคอต่อแขนอยู่
เพราะมันพ่อใหญ่ไส้ที่ไปเนาะ ตอนนั้นรอบมัน
ยังจำได้อยู่ ได้เงินผูกแขนนั่น 3,800
ติ <laughs> เอิ้นแต่เฒ่าแต่แก่
เออ
นั่นโลดบ่หาตั้งแต่นั้นดิ
บ่ได้จัดงานใหญ่ คือเฮาเอิ้นแต่พี่น้อง
แม่น
อันนี้ละมาจั่งซี้ กินข้าวร่วมกันจั่งซี้
ป๊าด คันสมัยนั้นบ่ฮักกันอีหลีจั่งใดที่
มาพี้
ได้กันได้ยาก
แม่นอยู่
ได้ยากอยู่
เอา บ่คิดย้านเพิ่นว่าสิต้มสิตั๋วติพามาฮอดประเทศไทย
เอ้า ทางบ้านนาพุ้ยก็ว่าบ่ย้าน แต่เขาต้มเขาตั๋ว ที่ต้มตั๋วจั่งใด ลูกอยู่ในท้องก็ 5 เดือนแล้ว
ติ โอ้ คือว่ามีท้องนำกันมาแต่พุ้นแล้ว
เออ แล้วแต่ที่ต้มให้ตั๋วแล้ว
เขาก็บ่ต้มบ่ตั๋วก็ฮักกันเศร้าซุมื้อนี้
เออ บ่คิด บัดนี้คิดว่าลำบากบ่ มาเอาผัวไทยว่าสินั่นบ่
เอา
มันลำบากบ่
คันถามลำบากบ่นะ พุ้ยว่าเมืองไทยลำบากอีหลี ลำบากหยัง ลำบากว่าเฮาหาได้เงิน เฮาคือเก็บเงินบ่ได้
มัน เมืองไทยนี่ เงินมันเฟ้อ มันของก็แพง
อยู่เวียดนามเขาก็ได้เงินเดือนประมาณเหมือนเฮาเลยล่ะ เดี๋ยวนี้เด้ เดี๋ยวนี้ซ้ำๆ กันเลยเด้ แต่ว่าเขาเก็บเงินได้
เออ
เขาสร้างเฮือนหลังใหญ่ได้ เขาฮอดบ่มีหนี้
เออ
แต่ว่าเมืองไทยเฮาจั่งใดเก็บเงินบ่ได้
เก็บบ่ได้
เก็บบ่ได้แม่ไง อีหลี
หนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง มันเกิดจากการกู้ยืม การกู้ยืม การลงทุน เฮาสิเฮ็ดหยังจั่งซี้ล่ะ
เขาให้เฮากู้ยืมเฟ้อโพด
เออ มันเป็นการใช้เงินเฟ้อ เฮาก็เห็นว่านายทุนเขาเจ้าให้ยืมเงินหลาย เฮาก็ไปยืม ไปยืมมาเฮ็ดแล้วเกิดว่าเฮาบ่สำเร็จบัดนี้ ก็กลายเป็นหนี้ก้อนโตในครอบครัว แม่นบ่คั่น
เห็นจริงๆ น่ะ เฮาเฮ็ดได้เงินอยู่ แต่ว่า
ตามจริงนี่
เก็บเงินบ่ได้
ตามจริงนี่ อันนางตามอนนี่ลาวเฮ็ดเวียกเก่งนะ มุ้ยหมู่นี่เห็นบ่ หมู่เจ้าเฮ็ดเวียกดีๆ เฮ็ดบักโม เฮ็ดไฮ่อ้อยไฮ่มัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันเป็นตามีเงินคือหยังนี่ แม่นบ่
เหล้าผัวก็บ่กิน ปูก็บ่กิน ยาก็บ่สูบ
เออ นั่นล่ะ
เออ ว่าสิไปเล่นเฮโลเฮเลียวอีหยังนำเพิ่น
การพนันก็บ่เล่น
ก็บ่ไป ซื้อเลขแต่ละงวด 500-600 ก็ธรรมดาอยู่เมืองไทยเฮา มาก็ยังว่าเรื่องเงินเนี่ยก็ยังว่ายากอยู่เนี่ย
ก็ยังบ่มีอยู่ว่าติ
ก็ยัง
อึดอยาก
คันว่าบ่มีก็บ่แม่น มีอยู่เล็กๆ น้อยๆ บ่มีหลาย
คันพอได้ใช้ มันบ่พอสิได้หมด
ฮอดอันเกิดเรื่องใดใหญ่แล้ว เฮาต้องไปยืมคือเก่า เฮาสิบ่มีสำรองอยู่ในกระเป๋าเทื่อละหมื่นสองหมื่นนี่ อึดอยู่
นะ
หมื่นสองหมื่นก็ซ่าง ใช้ก็บ่ได้โดน มันเหมือนหลายอย่างอะไร เงินบ่อยู่ในกระเป๋า
รายจ่ายมันหลาย
แม่นอยู่เมืองไทยเฮา
รายจ่ายมันหลาย
เงินบ่อยู่กระเป๋า มันเลื่อนไปตลอด
ได้มาก็จ่ายไป
คันคนเฮาเลยคิดว่า โอ้ย คือป่วยไข้เลย คือสิบ่มีกินดอกวะ อีหลี คันป่วยคันไข้
เนาะ คันบ่ได้
คือสิบ่มีกินดอก
คันบ่มีเงินเก็บเนาะ
เมืองไทยนี่จั่งใดดอก เก็บเงินบ่ได้
มันก็
เก็บเงินยาก
มันอยู่กับอันแต่ละบุคคลนำล่ะ ผู้เขาเจ้าแบบว่าได้เฮ็ดงานดี เป็นมั่นคงจั่งซี้ มันก็นั่นแม่นบ่คั่น แต่ว่าการที่ผู้ลางคนไปสู้งานทางกรุงเทพฯ กรุงไทยจั่งซี้ คันไปอยู่ไปถืกหม่องดีก็รวยเดะ คันผู้บ่มีหนี้มีสิน แต่คันผู้ที่ไปแบบอยู่บ่ถืกหม่องจั่งซี้ก็ ค่าแรงส่ำนี้ รายจ่ายค่าห้องค่าหอค่านั่นค่านี่มันก็ไปหลายเด้บัดนี้ ก็คันกินเล่นเที่ยวนำหังบ่ยังซ้ำ
แม่น
มันก็เป็นจั่งซั้น ค่าแรงมันก็บ่ถึงก็บ่แพงนำล่ะว่าเนาะ ค่าแรง
คันว่ากินเล่น เฮาคือบ่ได้เล่นเอ็ด เฮาคือดูตลอดเด้
เฮาบ่ได้เล่นนะ เฮาดูตลอด
เฮาคือดูตลอดเด้ ฮอดบ่าอยากกินก็ยังบ่มีเงินยัง เออ จักมันเป็นจั่งใด คันละลูกเรียนหนังสือก็บ่แม่นเข้าหม่องเรียนเสียเงินคือเขา
ก็โรงเรียน
เรียนนำรัฐบาล เรียนนำ
โรงเรียนบ้าน
บ้าน ก็ยังบ่มีเงินเก็บอยู่ คันลูกเรียนนั่น โรงเรียนคือลูกเขาเลยจั่งใดที่บ่ตายแต่ยาก
โรงเรียนนั่นใหญ่ๆ โรงเรียนที่มีชื่อเสียงว่าติ ผมก็จบจากนี่แหละ โรงเรียนบ้านเฮานี่ล่ะ
มาตั้งแต่ลูกบ่ทันใหญ่คนนั้น ลูกน้อยๆ ย่าก็เก็บเงินได้อยู่ดิ กับพ่อใหญ่ไส้ เพิ่นได้มายืมอยู่
คันเฮาบ่
ลูกนี่ โอ้ย บ่
ซุมื้อนี้มันนี่ล่ะ คันยืมมันเป็นหนี้มันนั่นโลด มันเงินเฟ้อโลด คันครอบครัวบ่มีหนี้นั่นคือดีแล้วเด้ คือแม่นเฮาหาได้เท่าใด เฮากินส่ำนั้น เฮาก็เหลือเด้บัดนี้
แม่น แม่น
คันเฮาปลดหนี้เฮาได้ ปลดหนี้ปลดสินได้ เจ้าคือบ่ไปออกรายการนั่น ไม่ปลดหนี้นั่นน่ะ <laughs> ไปร้องเพลงเวียดนามเจ้าสู่เขาเจ้าฟังแหน่
โอ้ ร้องเพลงเพิ่นสิบ่แล่นหนีหมดเด้
เห็นเย็บผ้า <laughs> เห็นเย็บผ้าอยู่ร้องเพลงเวียดนามอยู่มื้อหนึ่ง
ร้องเพลงเวียดนามให้
เอา อันเย็บผ้าเลย <coughs> มักเปิดเพลงตลอด มันจั่งแก้เซ็งได้
แม่นๆ มัน
บัดทีนี้
พาเพลิน
ร้องเพลงนำเขาเลยบัดนี้เนี่ย
บัดนี้เพลงไทยเฮาร้องได้บ่บัดนี้
โอ้ย เพลงไทยก็จำได้อยู่ดิ แต่ว่าร้องบ่เป็นดอก ร้องได้แต่ละคำ
เออ แต่กี้เห็นแต่ร้องเต่างอย เต่างอย
ร้องได้แต่ละคำ จำบ่หมด
เออ
จำได้คำใด เออ ติดใจก็จำคำนั้นล่ะ
ก็เว้าเอาซะละติ
แม่น
นะครับ เฮ็ดเวียกก็เก่งนี่ครับพี่น้อง
โอ้ย บ่เก่งสิมีกินเด้เอ้ย
แม่นล่ะ
จังว่าป้าบอลมันว่าคันบ่เก่งก็บ่ได้มาเมืองไทยว่าติ เก่งคักเก่งแน่ โอ้ย
จังว่าเพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นหมด
แต่ว่าผักมาตั้ง
ตัดอ้อยตัดหนังเนาะ
เวียดนามบ่เห็นเป็นอีหยังจักเทื่ออีเพิ่นว่า
เออเนาะ
โอ้ย
เคยเจ็บป่วยไข้จักเทื่อบ่
เข้าโรงพยาบาลบ่ได้ เข้าโรงพยาบาลเสียเงินหลาย
ติ รักษาเอง ซื้อยามากินเอง
ห้ามเข้าโรงพยาบาล ห้ามป่วย ห้ามไข้
คนไทยก็บ่ได้เสียหรอกเนาะ โอ้ เพราะเป็นนั่น อสม. แม่
เป็นนั่นคนต่างด้าว ก็เลยอัน
บัดนี้เฮามา
จดทะเบียนนำผัวอยู่ แต่ว่าอันเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเฮาต้องเสียเงินเองทุกบาททุกสตางค์ บ่มีประกันสังคม บ่มีหยังจักแนวนำเขา
เขาก็ว่าเป็นสัญชาติอื่นอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น แม่น
คันแม่นอยู่อันเวียงจันทน์นี่เขาโอนเป็นอันคนไทยให้แล้วดิ
บัดนี้นะมาอยู่โดนจั่งซี้ เฮาไปต่อพาสปอร์ตทุกเดือนบ่นี่ เฮ็ดจั่งใด
จั่งว่าอันแต่ละปีต่อเดือนเทื่อหนึ่ง โอ้ เดือนนี้ละนะบุ้ยต้องไปเด้นี่
อ๋อ ปีหนึ่งไปต่อพาสปอร์ตเทื่อหนึ่ง
แม่น เทื่อหนึ่ง
คือเฮ็ดทุกปี
ก็เสีย 2,000 แล้วก็ส่งรายงานโตก็หมดอีก 1,000 ก็เป็น อ๋อ 3,000 นั่นล่ะ
ไปเฮ็ดไสบัดนี้
เฮ็ดอยู่อันสารคามเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
อยู่ศาลากลางนั่นล่ะ เดี๋ยวนี้เขาว่าอยู่ศาลากลาง
อ๋อ
ศาลากลาง สารคามน่ะ
นี่แหละครับ นี่แหละเราชีวิตเราก็ได้นะครับ นาบุยมาอยู่เมืองไทยนะครับ คนเวียดนาม มาได้ลูกได้เต้าได้ผัวทางนี้ได้ลูกสองคนแล้วนะครับ พี่น้อง เอ้ย สามแล้วเนาะ
ได้สาม
เอ้ย อีมิวแล้วก็บักยูโร แล้วก็มีนาเนาะ สามคนแล้ว โอ้ เก่ง
ฝากพี่น้อง เด้อ ติดต่ออัน แอ๊ดดี้ผีเจาะปาก
ติดตามมาเนี่ย ติดตามช่องมาเนี่ย
เออ ติดตามช่องเลยเด้อ
เขาเจ้าว่าอยู่ดิ คือบ่ไปถ่ายอัน อันเล่าแหน่พะนะว่า <laughs> มีคอนเทนต์อยู่ว่าหั่น บ่ทันได้มีโอกาสได้ถ่าย พอดีมื้อนี้มาโสเรื่องเลขกับยายเลยได้ถ่ายเลยว่า
ติดตามแน่ค่ะ มีคนว่า เอ้ย อยากเว้านำยายเวียดนามแท้ <laughs> เลยสิได้ขึ้นนั่นจออันยูทูบของอันเอ็ดดี้ผีเจาะปากอีก
เจ้ากับน้าก็ไปเบิ่งตัวเนาะในช่องยูทูบไหม
เออ เบิ่งอยู่
เออ เอ็ดดี้ผี
เอา เจาะปาก ช่วงว่างหันฮอดบ่มีเวลาเบิ่งเด้เอ็ด ติ ยากของแต่งหลาย
ว่างหันนั่น ว่างเฮ็ดบักแตง บอกบักเอ็ดไปถ่ายมันลืม
บ่ได้ไป
ถ่ายเอาของน้าอุ้ยมึงแดงว่าซั่น
เอาซ้ำๆ นี่แหละเอ็ด เอา แล้วมึงก็สิต้องเมือเด้
เอา โอเค กินข้าวแลงไปนี่
กินแล้ว
ติ เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า